สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Music Channel วิชาดนตรีครับ โดยครูเติร์ดครับ คลิปนี้ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องดนตรี กลองครับ กลองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบครับ เครื่องกระทบนี่ก็คือการเอามือไปตี เอาไม้ไปตีนั่นครับ นั่นก็คือการกระทบกันระหว่างไม้กับหนังกลองหรือมือกับหนังกลอง คิดกันง่าย ๆเลยครับ มองง่ายๆเลย กลองมีแบบไหนบ้างที่คุณครูจะพามารู้จักนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพามารู้จักกับกลองชุดครับ กลองชุดนี่จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีหลายๆกลองครับ มารวมๆกันก็เลยกลายเป็นกลองชุดครับ มี1ชุดด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเรามารู้จักส่วนประกอบแรกของมันเลยเนาะ นั่นคือกลองใหญ่ๆที่อยู่ข้างล่างครับ เขาเรียกว่า bass drum ครับ bass drum เจ้า bass drum เนี่ยของกลองชุดนะครับ ถ้าจะสร้างเสียงของมันก็คือต้องมีกระเดื่องครับ กระเดื่องหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะเอาไปใส่กับที่ล็อกของ bass drum นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อีกเช่นกันครับ ครับ ต่อไปมารู้จักส่วนประกอบต่อไปเลยเนาะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือกลองทอมครับ ทอมทั้งหลายแหล่ที่อยู่ด้านบนเห็นไหมเอ่ย มี 3 ตัวด้วยกันนะครับ ทอมที่ 1 ทอมที่ 2 และทอมที่ 3 ครับ แต่เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาแตกต่างกันไปนะครับ แต่คุณครูก็จะพาเรียกง่ายๆเนาะ ทอม 1 ก็คือใบเล็กสุดนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือก็เรียกทอม 1 ไปเลย ทอมที่ 2 อยู่ขวามือก็เรียกทอมที่ 2 เลยครับ 2 ทอมรวมก็เป็นทอมทอมนั่นเองครับ <laughs> ต่อไปครับเจ้าทอมที่ 3 เขาเรียกว่า floor tom นะครับ floor tom ไอ้เจ้า floor tom เนี่ยครับเขาก็จะถูกแยกออกมาอีกต่างหากนะครับ จะมีขาตั้งให้ด้วยนะ ครับ ต่อไปก็เป็นกลอง snare นะครับ กลอง snare หรือที่เรารู้จักว่ากลองแท็กนั่นเองนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีขาตั้งไอ้กลอง snare นะครับ แยกให้ต่างหากครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้า hi-hat ครับ hi-hat นี่ก็จะเป็นฉาบที่เอามาประกบกันนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของกลองชุดนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เขาก็จะมีที่เหยียบด้วยนะครับ เท้าซ้ายเนี่ยจะวางไว้ที่ hi-hat เนาะ ต่อไปครับ องค์ประกอบต่อไปนั่นก็คือ ฉาบ crash ครับ หรือภาษาไทยของเราก็คือฉาบส่งนั่นเองครับ พอเวลาเราตีลูกส่งเสร็จปุ๊บ เราก็จะตีฉาบตัวนี้ คุณครูจะใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆเลย หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือฉาบ right นะครับ จะอยู่ด้านขวา right ก็คือขวานั่นเองนะครับ อาจจะใหญ่กว่าเดิมและหนากว่าเดิมมากครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ องค์ประกอบของมันก็จะมีประมาณนี้ครับเจ้ากลองชุดเนี่ยครับ สนุกมากๆเลย เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงมันดูนะ ครับเสียงของมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักกลองชุดครับทำไมต้องรู้จักเจ้ากลองชุด เพราะกลองชุดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญมากๆนะครับ ในวงดนตรีเป็นเครื่องดนตรีที่ควบคุมจังหวะของวงดนตรีทั้งวงเลยนะครับ ถ้าเกิดวงดนตรีเร็วขึ้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยหันหน้าไปหามือกลองทันทีเลยครับ เองจะเร็วขึ้นทำไม <laughs> ประมาณนี้ครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย